สวัสดียามเช้าครับ ตอนนี้ได้เวลารับประทานอาหารเช้าแล้วนะ
หนาวกี่องศา
วันนี้อุณหภูมิอยู่ที่13 องศานะครับวันนี้ครับ อุณหภูมิอยู่ที่ 13 องศาเซลเซียส โอ้อากาศเย็นมากเลยทีเดียว
แต่ตอนนอนฮ้อน
อาหารเช้าวันนี้ของเราก็มีผัดผักนะครับ ผัดผัก
มีแม่ครัวเนี่ยฮือหนึ่งคน
มีผัดผักใส่หมูด้วยล่ะ แล้วก็ นี่ก็คือ พระเอกของเราในวันนี้ก็คือยำหน่อนะครับ นี่ ยำหน่อ กินกับข้าวหุงนะ
แม่ครัวเป็นคนเนี่ยฮือ
มัน น่าจะเข้ากันดีนะเนี่ยนี่คือผัดผักเนี่ย ผัดผักใส่หมูนะ
บอกตัวไขเนี่ย
อันนี้คือเจ๊ออยนะฝีมือเจ๊ออย ผัดผักฝีมือเจ๊ออยนะ
มาเจนี่นะ
ต้องขอบอกเลยว่า อร่อยมาก <laughs> นี่ยำหน่อนะเนี่ยยำหน่อ ยำหน่อกับข้าวหุงนะ ลำแต่ แซ่บบ่
หมอฮ้อง
ฮ้อนเหรอ
ตาไปพอหน้าคนเนี้ยเข้ากับเขาไป มีไหน
นั่นก็ ตอนนี้ก็คือหน้าคนที่ผัดผักให้เราได้รับประทานวันนี้นะครับ คือเจ๊ออยกับเจ๊ออยนะครับกำลังนั่งรับประทานอาหารอยู่คนเดียว ที่โต๊ะข้างล่างนั่นนะครับ เป็นดีดูแตะกินคนเดียวอ่ะ
มาพอตา
ส่วนตากำลังก่อไฟหิงไฟนะเพราะว่าวันนี้อากาศหนาวมากเลยนะ ตากำลังก่อไฟอยู่ตรงนั้นนะหิงไฟนะ <laughs> น้องยังไม่ตื่น เรามากินต่อกันดีกว่า ยำหน่อกับข้าวหุงเนี่ยมันก็เข้ากันอยู่นะก็ใช้ได้นะ แซ่บอยู่นะ โอ้ว้าว